เรบอกว่าถ้าสั้นลงจะแก่ลงใช่ไหมอันนี้ไม่ได้สั้นลงนะมันยาวขึ้นอีกมันยาวขึ้นอีกมันยาวขึ้นอีกหมายความว่าไงเราไม่แก่ลงแ้่เรากลับดกุ่มสาวขึ้น เราทราบถึงเรื่องของเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเทโลเมียเดี๋ยวนี้นะคะคนเนี่ยเข้าสู่วัยผู้สูงอายุมากขึ้นนะคะแต่ว่าหลายคนยังมีกําลังทงาํางานอยากจะให้ตัวเองเนี่ยกระชับกระเชิงไม่กระเป๋านะคะเขาควรจะต้องทําอย่างไรคะเราร,รู้จัาพักผ่อนไม่ทํางานมากไปไม่เครียดไปตลอดเวลานะครับออกกำลังกายสม่ําเสมอของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทําให้เราสามารถทําให้เทโลเมียไม่สั้นลงกว่าปกติเราก็จะสามารถที่จะมีสุขภาพแข็งแรงแกระเพาสดใสสามารถทำประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปได้ คือว่าเมื่อเราเกิดมาเนี่ยเราจะมีจำนวนเทโลเมียประมาณหนึ่งหนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นห้าพันคู่เบสแพ์นะครับที่ปลายเทโลเมียก็เป็นหน้าความยาวของเทโลเมียนี่เป็นเบสแพระประมาณหนึ่งหมื่น จะสั้นลงอย่างรวดเร็วในช่วงที่อายุน้อยเพราะเพราะว่ากิจกรรมของร่างกายก็ม,มีเยอะมันจะสั้นลงมากในช่วงต้นๆของวัยสั้นลงช้าในช่วงหลังของวัยนี่ถ้าหากจะเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์เนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ชัดแล้วก็วัดได้ดีตอนที่เรามีอายุมากเราเนี่ยทำงานวิจัยเรื่องของการสร้างภูมิกันของร่างกายแล้วก็ทําให้มีภูมิกันที่มากขึ้นโดยการกระตุน้นเซลล์ที่ปัจจุบันนี้คนรู้จักจกันทั่วไปคือเิลล์ีเซลล์เซลล์เนี่ยเราให้มันเกิดขึ้นจากการใช้วัตกรร สารสกัดธรรมชาติของเรางคุดเงาดำถั่วเหลืองก่าหลังบกนี่แหละครับ เราใช้แล้วมันก็จะสาม,มารถไปกระตุ้นเซลล์ทีพิฆาตมันมีว่าขึ้นแล้วเราใช้นวฬิกรเรมนี้ในการจัดการกับปัญหามะเร็งเราก็ได้มีการทดสอบตั้งสมมติฐานแล้วก็พิสูจน์สมมติฐานตรงนั้นภายใน8สัปดาห์ความยาวเทโลเมียนี่เค้าเฉลี่ยแล้วยาวขึ้น408เบสแพร์ pair, ยาวขึ้นนะครับเมื่อกี้เราบอกว่าถ้าสั้นลงจะแก่ลงใช่ไหมอันนี้ไม่ได้สั้นลงนะมันยาวขึ้นอีกมันยาวขึ้นอีกมันยาวขึ้นอีกหมายความว่าไงเราไม่แก่ลงแห่เรากำลังกลุ่มสาวขึ้นการสั้นลงโดยเฉลี่ยขอองงคนน่ยสั้ลูที่ประมาณ70บส ต่อปีต่อปีอปของเราใช้เวลา8สัปดาหมันยาวขึ้น4 0 8เบสแพรต่อปีทั้งหมดสี่รแเบสแพร์ อาจารย์คะนวัตกรรมนี้เราเรียกว่านวัตกรรมวัฒนชีวาเลยคะชื่อมันบอกนะว่ามันคืออะไรนะค่ะวัฒนชีวานะครับใครบ้างคะที่ควรจะใช้สารสกัดจากธรรมชาติ5ชนิดนี้คําตอบคือทุกคนทุกคนเลยนะคะทุกคนคจริงๆหนุ่มสาวก็ใช้ได้นะและ้วก็คือแต่ว่าเราอาจจะไม่ย้อนวัยนะเพราะย้อ,ยอนวัยหนุ่มสาวไม่ได้ก็ปิดเลยชะลอวัยชะลอแม่มันแก่ลงสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนตรงนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในการสร้างความอยากของเธอลเมียเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังถ้าหากว่าเราไปสร้าง ความยาวเลลเมียนโดยไม่เลือกในร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีเซลล์มะเร็งเซลล์ที่พร้อมจะเป็นมะเร็งถ้าเราไปสร้างความยาวของเซลล์ที่พร้อมจะเป็นมะเร็งเซลล์นั้นจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งที่อมาตะเป็นปัญหาเลยนะครับคนที่จะใช้ในวัตรกรรมเทลลเมียนเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังสิ่งนี้แต่ของเราเนี่ยเรามั่นใจอยู่เพราะว่าเราพัฒนาจากสิ่งที่เราสร้างคุ้มกันแล้วแก้ไขปัญหาของคนที่มีปัญหาจากคุ้มกันน้อยแล้วใช่ไหมครับเพราะนั้นตรงนี้เราก็เชื่อว่า มันจะไม่มีปัญหาของการที่ใช้แล้วทําให้เซลล์มะเร็งกลายเป็นเซลล์ที่มีความไม่อัตตาแต่เซลล์เหล่านั้นจะถูกทำลายซะก่อนนะแล้วเซลล์ที่เหลือก็มีการสร้างเทอริเนีเพิ่มขึ้นเพราะนั้นปลอดภัยจากตรงนี้แน่นอน